เฮ้ย เสียงหยัง อาม อาม ทางนี้
แล้วแขก แล้วแขกได้ยินอยู่
อาม บ่ได้เด้อ เอาเป็นห่วงเนี่ย เดี๋ยวไปจังได๋ผู้เดียวนั่น เฮ้ย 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 อาม เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย จังซั่นตัว
ไปจริงก็หาข่อย ต้นไม้
เออ
นี่น่ะ
โอ้ย จังซั่นตัว เฮ้ย เจ้า เฮ้ย อาม อาม
นั่น นั่น
เรื่องไม้สั่น เออ
กระรอกวะ
เจ้าว่าเลขสิออกนำรถอีกเด้อ 9728 ได้อาม ทะเบียนรถเอา
งวดก่อนเขา
เขาได้นั่น
เขา
9728 นะครับ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาตรง ทั้งเลขจาน
เอาไปไว้เลย เอาไว้ที่
โอ้ย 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 อาม
บ่สักบ่ธรรมดา บอกเลย โอ้ ที่นี่ที่แห้ง
โอ้ย
ที่นี่แห้งเขาพอกัน
โอ้ โอ้ย พุ่น พุ่น เห็นบ่
ไอ้อาม เป็นตาย้านคัก
อาม อาม เบิ่งไม้ไม้หล่นลงมาพุ่น เฮ้ย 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 อาม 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 โอ้ย
อะไร โอ้ย วิน เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่รถดัง
แต่รถ
แต่รถดัง จุดดัง
9728
เอาในเดียว
โอ้ย สิกล้าขึ้นรถบ่ที่นี่
ว้าย
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ดึงไว้นาน ดึงไว้ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชม ช่องมาวิน Channel นะครับ ก็ได้เดินทางนะครับ พาท่านผู้ชมมาขอโชคลาภที่วัดร้างกลางป่าใหญ่นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้มานำกันนะครับ มีมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม บ่าวศักดิ์คักอโรด ป้าต๋อยคนมีเซนส์ หรือป้าต๋อย Channel แล้วก็น้องวิทย์สุภาพร
ตี 3
ภรรยาของบ่าวศักดิ์นะครับ นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปพบพ้อทีมงานกันนะครับท่านผู้ชม
กับผมบ่าวศักดิ์ที่มาวิน Channel แล้ว
ไปนะครับท่านผู้ชม
คนมีเซนส์นะครับผม มื้อนี้นะครับ เรามากับบรรยากาศความมืดนะครับผม
หนุ่มอาร์มกับบ่าวศักดิ์
นะครับผม
สวัสดีครับหนุ่มอาร์ม
ตรงนี้เป็น
สวัสดีครับ
วัดร้าง
เหลี่ยมตาวะ
ผมเป็นวัดร้างนะครับผมท่านผู้ชม
เออ
เหลี่ยมบ่
เหลี่ยมบ่
หมายถึงว่ากล้องเจ้าแจ้งบ่
มื้อนี้นะครับผม
กล้องแจ้งตาเจ้า หน้าเจ้ากับขาวนะ
เพราะว่าเป็นป่าช้าเก่าด้วย
มื้อนี้
เป็นวัดร้าง
มาที่
ท่านผู้ชมครับ มีหลุมศพ
วัดร้าง
แบบหลาย
ในป่าดง
ทางเขา
ใช่ครับ
ท่านผู้ชม
วันนี้นี่มา
นะครับผมเพราะว่า
ทั้งมาวิน Channel
ครับ
คนเดิม
ครับผม
นะครับผม
ครับ
เป็นบรรยากาศที่แบบว่า
ครับ
อโรด
เป็นตาย้านนะครับผมเมื่อนี้ผมมาเพื่อ
อ่าใช่
วันนี้เพื่อทุกท่าน
วันนี้เรามากี่คน
ครับผม
ครับผมวันนี้เรามา
คือ
หนึ่งพี่มาวินสองพี่อาร์ม
เรียกว่าจะเอาพ่อทองแหลมาด้วยพ่อทองแหลหลับก่อน
เออ
บ่ได้มา
สี่
เราเมียเราเมีย
ไปคนมีเสียง
มาห้าคนนะคะวันนี้
มาห้าคนนะครับผมวันนี้ครับ
คือวันนี้
บรรยากาศขึ้นเห็นครับ
เราไม่ได้มาขอที่องค์พระพุทธรูปนานแล้วเนาะ
มาคนเดียวไม่ได้ต้องหาเพื่อนมาด้วยนะคะ
พระพุทธรูป
ที่องค์พระประธาน
มากลางเว้นกับโอกาส
พระพุทธรูป
ให้เขาสามตัวได้ไหม
ถูกต้อง
ลึกกว่า
บอกว่าให้ผมมา
ใช่ใช่
นะครับ
ครับผม
พี่หนุ่มอาร์มหน่อยมาดูว่าวัดร้างเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
FC
ครับ
แล้วบอกสักว่าไง
ก็ต้องบอก
สุดครับผม
ท่านผู้ชม
สุดจริงที่นี่เลยบอกสักบอกงี้
แมนที่นางม่านรวม
สุดเลย
เพิ่น
สุดจริง
เพิ่นตื่นเต้นตลอดเลยเพิ่นย่าน
ติดตามช่องบอสักข้างพระโลดนะครับ
ประมาณนี้
ครับผม
วันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภเผื่อมีเลขดีๆนะครับผมงวดวันที่
แต่ว่า
16 กันยายน
น้องมาม เอาเหลียวไปเห็นหมองนี้ที่ใดนี่
ดูเพื่อเป็น
คนลุกสู้ทุกเทียเลยนี่เจ๊ต่อยอ่ะสวัสดีครับป้าต่อย สวัสดีครับ นี่ เออหมองนี้แม่น้องอาม
เรื่องจากข้อสถานที่
นะครับผมนะ
เฮ้ยเจ๊ต่อย
ก็
เหลียวไปเห็น
ธรรมดาเลยครับหนุ่มอาร์มคนเดิม
อืมใช่
นี่
แต่
ก็มีเสื้อนี่ใส่มาบ่อย
เสียงจริงบ่เนี่ย
ฮะ
เสียงจริงบ่
นี่ตัวปลอม
ป้าต้อยบ่ได้
จริงก็อยู่บ้าน
ป้าต่อยไปลงเสียปู่ขุนหาญน้ำปกปักรักษานี่เบิ้งเบิ้งด้านหลังครับ
ผมมาผม
ปู่ขุนหาญ
FC เพิ่นมาใส่เสื้อปู่ขุนหาญคือมาวัดร้าง
นะครับผมบอสักก็มา
ไม่เป็นเสื้อโลโก้บางท่านบอกว่า
โลโก้ของปู่ขุนหาญ
หนุ่มอาร์มใส่เสื้อปู่ขุนหาญ
สวัสดีค่ะ
อ่า
สตาร์ปู่ขุนหาญแต่ไม่ปู่พญาจะให้ผมพิมพ์เอาปู่พญาเต่าพิมพ์ใส่เสื้อตอนนั้นเลยเหรอมันไม่มี
ครับ
คือมันไม่มี
อืม
ก็มีแต่เสื้อรุ่นนี้แหละเนี่ย
อันนี้ตัวจริง
ประมาณนี้
สวัสดีครับผม สวัส
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีน้องวิสุภาพรด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
เพื่อนบอกว่าเสื้อผมเนี่ย ว่าบอกว่าศรัทธาปู่ขุนหาญแต่ไปขอปู่พญาเต่า
อืม
ผมคือเราไม่ได้เอาปลูกเราจะทำเป็นล็อตล็อตล็อตไปก็เหมือนเสื้อบ่าวสักนี่แหละนะครับผมเนาะเออ
ครับ แต่ว่าอยู่ด้านหลัง
วันนี้ทำไมไม่มีเสื้อทีม
ฮะบ่าวศักดิ์บ่าวศักดิ์
ครับผม
ด้านหลังน้องวินั่น
ยังครับ
มองนี่เด้ที่เพิ่นหามศพ
นี่เนาะค่ะนี่
บ่าวเจมีคนคนตื้นว่าเจ้าได้บ่
มา เสียขาดที่นี่แหละนะครับ ตรงด้านนี้แหละ ตรงนี้เลยได้บ่าวศักดิ์
เสือกหามศพมา
เสียกหามลงศพขาดอยู่นี่
โอ้ยขนลุกเลย
มาตอนนั้นน่ะมาเห็นเนี่ย
เขาไป
บ้านร้างมัน
ที่ลานกระท่อมไหม
บ้านร้างอยู่เนี่ยเห็น
ไปดูครับ
ไปดูกระท่อม
ไปดูกัน
ครับผมท่านผู้ชมครับ
แต่ว่ามาหลายคนนี่
เคยเห็นขาวๆหายแวบอยู่หมองบ้านร้างกัน
ผมมา ข้อมูลพี่ๆเพิ่นก่อนนะครับ
เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ แบบ
ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
เบื้องต้น
อันนี้คือ
นี่คืออย่างเงี้ยครับไป
คือเป็นคล้ายๆเป็นบ้านร้างนะ
อืม
บ้านร้างคล้ายๆกันเรียงแบบเขาที่วองเดียว
เป็นกุฏิเก่าบ่
กุฏิเก่าบ่หรือ
คล้ายๆกุฏิเก่า
อะต่อยบอกจังซี่ให้ย่างเขาไปอีกอยู่บ่
เออ
นั่นทางนั่นนั่นน่ะ
น้องมาม
มือนั่นที่เฮามาไทยเนาะ
อ่า
เห็นโบกมือคักๆได้มือนั่นอยู่นี่ล่ะ
บอกอยู่นี่นะ
อยู่เมืองนี้เลย
เฮ้ย
เออ
แต่ว่าบ่คือเด้ หนุ่มอามขายาวแลน
ตรงนี้คล้ายๆกับเป็นที่
เฮ้ย เฮ้ย เป็นกระลูกเว้ย
แหลม เอาจอมปลวกวะนั่น
แม่น มีจอมปลวก
จอมปลวก
ขนหัวลุกเลยอ่ะ
โอ้
นี่มีจอมปลวก
นะครับ โอ้ มีจอมปลวกจริงด้วยครับท่านผู้ชม
เป็นเหมือนพระพุทธรูปบ่เนาะ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
เอา เอา ไม่ยัง
เมื่อกี้เขาได้ยิน
แต่ว่าจำบ่ลืม
เมื่อกี้ได้ยินมาว่า
ว่าอีหยัง
ได้ยินแกะ ได้ยินดังแกะวันนึง พี่บ่สัก
เฮ้ย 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 เสียงหยัง อาม อาม
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้กัน เดี๋ยวนี้กัน บ่สัก
ทางนี้
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ดูสิ ดูสิ เมื่อกี้เขาได้ยินเสียงทางนี้นะ เมื่อกี้นะ
เสียงน้ำมาได้
โอ้โห
ดังแขกบ่
ดังแขก ดังแขก ได้ยินอยู่
ยังสิไปนำหาอยู่บ่อาม
บ่ได้นำหา อาวิน บ่ได้
เฮ้ย ถอย ถอย
บ่ได้นำหา แต่ว่า
ถอยทับซะ ถอยทับ
หาแต่ว่ายางเขาหา
อาม เฮ้ย บ่ไหวเด้อาม
บ่ได้นำหา
อาม อาม บ่ได้เด้อ เอาเป็นห่วงเนี่ย เดี๋ยวไปผู้เจ้าในผู้เดียวนั่น เฮ้ย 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 อาม เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ต้องสั่นตัว อาม
เร็ว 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 เร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว มาขัดต้นไม้ติงสนาข่อย ต้นไม้
อีหลีน่ะ
เออ
เฮ้ย นี่สั่นตัว เอาบอกแล้วว่าอย่าไป อย่าไป
ขนลุก ขนลุก ต้นไม้ติงสนาข่อยอีหลี
ว่าอย่าไป อย่าไป
บอกแล้ว บอกแล้ว
อีหลี
เฮ้ย
อีหลีอร่อย อีหลีเลย
เฮ้ย
อีหลีแล้ว เพราะว่าเจอมาแล้ว
ขนลุกเลยกู
โอ้ย เฮ้ย
ว่าอย่าไป
เอาสิ เอาสิ ไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้
ถามตัวนี้
ที่องค์พระ
หรือมาล่าท้าผีนี่
นั่นแล้ว
เขาไปหาเลข
ไป ไป ไปที่
เจ้ากับพาข่อยเนี่ยนะเจ้าดิ
เออ
ก็บอกว่าอย่าไป อย่าไปเนาะ
ไปเร็วๆ โอ้ย
ไป ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปที่องค์พระประธานก่อน
ไปฉายมาแล้ว ไปฉายมาแล้ว มา มา มา
น้ำ น้ำบ่
เอาวินมา ไปเอาวิน
น้ำ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
น้ำ
เอาสาดก่อน
น้ำมาบ่
ไป อยู่ในกระเป๋า อุปกรณ์อยู่ในกระเป๋า
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวต่อแถวกัน ต่อแถวกันดี
เฮ้ย
มาวินอยู่หลังจ้ะ
โอ้ย อยู่หลังพอดี
โอ้ย เดี๋ยว ถ่าเนี่ย ถ่าเนี่ย เฮ้ย
ไม่หยัง
ถ่าเนี่ย เดี๋ยว
ไม่หยังกว่า
สั่น เฮ้ย เดี๋ยว
เป็นหยังอาวิน
สั่น
อยู่หลัง
ขากล้องข่อยสั่น สั่นจะว่าขากล้องสิหลุดมือเหมือนกัน
ขากล้องสิหลุดมือ อันนี้เป็นวัดร้างจริงๆ นะ เป็นวัดร้าง
เฮ้ย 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 เจ้า เฮ้ย
นั่น นั่น นั่น
อาม อาม
นั่น นั่น
เครือไม้
เครือไม้สั่น
เออ
กระรอกบ่
กระรอก
บ่แน่ใจ
กระรอกคือสิแฮงค่ะ
คือแม่นหมูป่าแล่น แล่นตำ หมูป่าแล่นตำเที่ยววะ
เอาดีๆ เด้อ เอาดีๆ
กระรอกบ่ บ่สักกระรอกหรือเปล่า
เห็นเลย
หยังเจ๊
เออ เออ เออ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่หยัง
เนี่ย สบาย
บ่สัก สบาย บ่สัก
สบาย สบงเอียงเพิ่น
เขาจะยิง เขานิ่งๆ เขาจะนิ่งไว้ นิ่งๆ ไว้ นิ่งๆ ไว้ อย่าตื่นแต่กัน อย่าตื่นแต่กัน นิ่งๆ ไว้ บ่มีหยัง ถือว่าเพิ่นมาดี เออ ถือว่าเพิ่นมาดี เพิ่นดีใจหรือเปล่าว่าสักสิมา
หยังติง มันคือติงนั่นน่ะ
ศักดิ์สิทธิ์
เอาสิ
ว่าหันแพร่
เอาสิเอาไปปูสาดไปปูสาดเตรียม
แพร่เอินแพร่สบายบ่คือแพร่หยัง
สบาย
ผ่าใบเบี้ยงเพิ่นผ่าเบี้ยงใบเพิ่นไหมผ่าเบี้ยงใบใส่
เอาไปหยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนิ่งๆไว้
ตาลายบ่
นิ่งๆไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวตาลายบ่
ไฟฉายมันแจ้งไปบ่หรือเฮาตาลาย
นี่จังได
แม่นบ่
ตาไล่หรือไล่
โอ้ย
เอาเลยดี
เอา
หายใจเมื่อย
แต่พอสันเท่ากับ
เอาวินทางใดดิ
ใหม่ต่อเดียมดอกไม้ขอเพิ่น
มาฮอดมาถึงแล้วต้องเตรียมธูปเทียนกราบไหว้บอกกล่าวเพิ่นก่อน
เขาได้บอกเพิ่น
เอาสิมายืนอยู่สิบ่ได้เด้
แม่นบ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กีวิกีวิกระลอกบ่กีวิเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เอา
หยัง
เฮ้ยบ่ยังนี่
ไหน
นี่หยัง
ขึ้นตีนมาหันไหมจวดมันนึงไหม
มันแม่งนี่บ่
เฮ้ย
ไอ้คือ
โอ้ยอย่าต้นตาย
โอ้นี่
ก้อยก็เหยียบ
เอาเหยียบหอยตาย
เออ
หอยตาย
โอ้ยมันตายมันถือตีนข่อย
โอ้ย
ตกใจ
โอ้ย
หอยตาย
ถึงหอยทาก
หอยตาย
ใต้ถึงขาขี้ได้เกลือโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
เนาะเจ้าก็ได้เห็นควักข่อยพาเตือนข่อยพ่อไปตอนนั้นคือดีปะ
แม่น
ขี้ไก่กูใต้ขา
โล่งอก
ปูสาดปูสาด
เอาปูสาดก่อนครับ
ปูสาด
ปูสาดกันเด้อ
นะครับ เดี๋ยวมากราบไหว้บอกกล่าวครับผมโอเคครับตามนั้นครับ
โอเคครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดี
ช่อง
สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชม FC ทั่วโลกทุกช่อง
ทุกช่องเลยนะครับผมนะทั้งบ่าวศักดิ์คากโรจเจวีสุภาพรมาวิน
ครับผม
Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์แล้วก็หนุ่มอามคนเดิมครับ
ครับผม
เนาะขอว่าขอจะเลี่ยงแบบเสียงเจ้าอยู่
อืม
วันนี้ครับป้าซักคักอรรถนะครับ ผมนักกระเด็นมา หมอแบบเป็นหมอลำเก่า
โอ้คือหมอลำในใจหน่อยหน่อยเนาะ
ก็จะบอกเลี่ยนแบบเพิ่นอยู่เออเพราะว่า
กินดีก็หมอลำ
แมน
อืมเอ้า
สวัสดีครับหนุ่มอามคนเดิมครับกระไดมาพบปะกันที่วัดล่างนะครับผมมันว่าเจ้าที่ออกสถานนี่เนาะ
ครับผม
เจ้าก็ <laughs> นี่เวลาเจ้าว่าพิธีกรปะ
ครับผม
แบบนี้ปะ
ครับ
สวัสดีครับผมเนาะ
อืม
โอ้หมอลำเก่าเนาะโอ้
หมอลำเก่านี่มีราคาเด้
เนี่ย
เออคือของเก่าของเก่ามีราคา นี่นะครับ
ก็สาม
ธูปนี่คือ
สามดอก
น้องวีบอจับเป็นผู้เสี่ยงทายเนาะ
ป้าต่อย
ป้าต่อยนะครับป้าต่อยเป็นคนเสี่ยงทายนะครับท่านผู้ชม ในการขอโชคลาภกับองค์พระประธานนะครับท่านผู้ชมในการ
สามดอก
สามดอกครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมปัก
อย่างนี้ตะดอกดอก
ตัวนี้เป็นด้านในจะเป็น
ใช่เลยยายต่อยเนาะ
สาม
เอายายต่อยถูกด้วยก่อน
ร้างเก่าไปเป็นบ้านร้างเก่าบ้านห่างดีถ้าเราถึงบ้าวสักมากกลางเว้นนะท่านผู้ชมเนาะจะได้เห็นหลายกว่านี้อันนี้เป็นกลางคืน
ครับเพราะว่า FC มันบอกว่าอยากให้มากกลางคืนเนี่ย
เดี๋ยวกำลังหา
มากขึ้นก็เลยพามากขึ้นให้นะครับพามากขึ้นให้ที่เรียกว่าที่บ่ได้มาได้พอฝนมันตกก็เลยว่าที่เรียกบ้าวสักแลนหอดเฮียนไปเครื่องนึงแล้ว
หอดที่หอด
ที่นี่ผมก็เลยโทร
เลยราศีเมื่อ
โทรไปหาเพิ่นอีกรอบนึงว่าให้มาเพราะว่าฝนมันเศร้าแล้วคือมันตกไปแห้งแล้วมันก็ตกไปปล่อยแต่ว่าอย่ามันตกบ่หยุดคือกล่องของผมนี่เวลาถ่ายทำคลิปเนี่ย ฝนตกนี่มันเป็นอุปสรรค
แม่น
ในการทำคลิป
แม่น
นะครับ เนี่ยแสดงว่าที่เขาเข้ามาเนี่ย เพิ่งตกแล้วเลยว่าหันดิ
แม่น
มันจะเปียกอยู่เลย เออ นะครับ
นี่แต่ว่าไอ้ต้นอันนี้ขึ้นนำค่ะ
สาธุสาธุเด้อ
ได้ยินบ่ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า เอียงไปเฮ็ดรถ
เอาอีหยังอยู่รถปังๆ อยู่
ได้ยินเสียงท่านผู้ชม
ได้ยินเสียง
ฮะ
เอาวิ่ง เอาวิ่ง
อย่าว่าเลขสิออกนำรถอีกเด้อ
อีหยังเด้
9728 ได้อาม ทะเบียนรถเอา
งวดก่อนเขา
เขาได้นั่น
เขา
9728 นะครับท่านผู้ชม
728
วันนี้พารถคู่ใจมานะครับ
งวดที่มันออกอัน 7 อัน 82 นั่นฝันอยู่เด้ ฝันเกี่ยว แต่ว่ายากกันพายายไปหาหมอโรงพยาบาล
ออกสามตัวเลย
แม่น
แต่ว่าเสียงเงียบ
นั่นแหละ คือปัญหา
มาครับท่านผู้ชม มากราบไหว้บอกกล่าวนะครับ ที่วัดร้างพระพุทธ องค์พระพุทธ พระประธานเนาะ
พระประธานองค์ใหญ่
มาบอกกล่าวไปพร้อมๆ กันเด้อ หมู่ข่อยก็ขอ หมู่เจ้าก็ต้องขอไปนำกัน
อธิษฐานกันได้ครับผม
ครับผม
ครับผม
นะครับผม
สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุเด้อ องค์พระประธานองค์ใหญ่มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel หนุ่มอามคนเดิม บ่าวศักดิ์คักเอาโลด ป้าต้อยคนมีเส้น พร้อมด้วยน้องวิสุภาพร ก็ได้เดินทางมาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาหาองค์พระประธาน มาหาเจ้าที่ มาหาพระภูมิ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ สถานที่วัดร้างกลางป่าใหญ่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานได้เดินทางมาเพื่อมาขอโชคลาภ เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปต้อนเอฟซีทั่วโลกที่กำลังรอชม ที่กำลังรอคอยโชคลาภที่ทางวัดร้างกลางป่าใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆองค์หลายๆท่าน สิประทานให้กับทีมงานเพื่อนำไปฝากไปต้อนเอฟซีที่กำลังตกระกำลำบากเรื่องปัญหาเงินทอง มื้อนี้ทั้งห้าช่อง ทั้งสี่ช่อง พร้อมด้วยน้องวิก็ถือว่าเป็นห้าคน ก็จั่งได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อขอโชคลาภ ขอให้องค์พระประธานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่ พร้อมด้วยวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกดวง โปรดประทานโชคลาภให้ได้เลขท้ายสามโตตรงๆ ของงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566 ให้ได้สามโตตรงๆ ให้ดังเปรี้ยงป้างไปทั่วโลกด้วยเทอญ สาธุ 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 เอาอ่ะ
บรรยากาศมันเองอยู่ไหน
ใบไม้ยังได้ผุดๆ เห็นบ่
เฮ้ย
ไอ้อาบเสียงหยัง
ดังอยู่หั่นล่ะ ดังอยู่หม่องสังกะสีหม่องหั่นแหละ
นี่อยู่บ้านร้างหลังนั้น
อยู่บ้านร้างหลังนั้น
เอาอยู่บ้านร้าง
เออ
แม่น
แม่นแม่นแม่น อยู่สังกะสีทางนั้นแหละ
เอาปักธูปก่อน
ปักแม่
เอากราบพระก่อน
ไม่หนึ่ง
เดี๋ยวกราบองค์พระประธานก่อน สาม เฮ้ย เอ้า แม่ง
ธูป
ตกใจ
เหี่ยใส่
ข้อยก็ตกใจนะเจ้า เอา
ธูปเหี่ยใส่
สาธุ อ้าว ป้าต้อยเขย่าเซียมซี ไม่ใช่บ่าวศักดิ์
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงหยังหล่น
คือดัง
ต่อไปเลย ต่อไป
เป็นหยังบ่าวศักดิ์
เพราะว่าไม้
ไม้หล่นบ่
ง่าไม้หล่น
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 เพราะว่า
ง่าไม้หล่น
ตรงๆ เด้อ เฮานั่งอยู่นี่ เฮาต้องร้องๆ เนี่ย เต้นหัวตรงหัว เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าอีหยัง
อันนี้ให้บ่าวศักดิ์ซะ
เขย่า
บ่าวศักดิ์มาครั้งแรกแม่นบ่
แม่น ครั้งแรกเลย
สิแหกหมาน
แม่น
ครั้งแรกมาสิแหกหมานนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุ้น เดี๋ยวลุ้นตัวใดก็เอาจะการครับ
สามการครับ สามการ ทีละไม้
สามตัวเก่งๆ เด้อ
เฮ้ย เฮ้ย ก็ออกหลาย
เอาไหม เอาไหมเหมือน เอาไหม เอาไหม
เฮ้ย เหลืออยู่สามอันเนี่ย
ฮะ
เอ้า
เอาอยู่ในนี้
เหลืออยู่ในกระบอกสามอัน
สามอัน
เหลือสามอัน
เหลืออยู่ใน
แสดงว่ามันจ่งให้
สามอัน
นะครับท่านผู้ชม
จ่งให้สามอัน
นะครับ
เอาตัวนั้นเลย ตัวนี้เก็บเลย
สามอันเก็บให้หมดเลย
เก็บเลย
เก็บให้หมดเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รถมาวินดังท่านผู้ชม
โอ้โห
เดี๋ยวห้อง
บ่ เดี๋ยวให้ผมทายก่อน ให้ผมทายก่อน เก็บไปหมดแล้วบ่
เก็บหมดแล้ว
เก็บหมดแล้วครับ เหลือสาม เหลือสาม
เหลือสามอันน่ะ
ต้องมีสาม มีเก้า
เดี๋ยวไอ้ท่า
โอ้ย
มีสาม มีเก้านะ
ของเว้นไทย
แล้วรถมาวินรถนี่ยัง
9728
9728
ผมไปขออยู่ปู่ขุนหาญ
เดี๋ยว
ผมไปเขย่า ผมว่า
ผมได้บ่เห็นเลยนี่ บ่เห็นเลย
ขอปูสองตัว แล้วให้ผมก็จะเทเขย่าทีเดียว ผมมาสองตัวเลย
นี่เลยเขย่าเทื่อเดียว
เขย่าทีเดียวออกมาสอง แต่ว่าเทื่อนี้เขย่า
เอา เบิ่งเถอะ เอฟซีเพิ่นถามเบิ่งอยู่
เบิ่งเฉยเลย นี่ผมบ่เห็นเลยนี่ ผมว่ามีสามมีเก้า จะบอกได้
935
นั่น
นั่น
บอกแล้วมีสามมีเก้า
โอ้ย ขน
935
935
บอกแล้วมีสามมีเก้า
ขนลุกเลยครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิบอกให้ฟัง ก่อนสิว่าหยังสิบอกให้ฟัง
ค่ะ
บอกอยู่นี่เลย
บอกอยู่นี่เลย
เดี๋ยวบอกให้ฟัง เพราะว่า
อ้าว
เพราะว่า
935
เอาตรงๆ เด้อ เพราะว่ามื้อนี้ขี่มอไซค์มา
ครับ
ขี่มอไซค์มาบ้านไปหน่อย มาพ้อเจ๊นุ้ยน่ะ
เออ
เออ สาวนุ้ย
ข่อยมาพ้อเลข 39 อยู่หม่องนี้
ฮะ
เจ๊นุ้ยว่าน่ะ
นุ้ยคือว่าตัดหญ้า
เออ เออ
เพิ่นว่าเพิ่นมาพ้อเลข 39 อยู่นี่ เจ้าพ้ออยู่หม่องใด บ่ ข่อยไปกราบไหว้เพิ่น เขาเอาดอกไม้มาไหว้เพิ่น ข่อยก็พ้อ ข่อยก็เพิ่น คือเพิ่นบอกข่อยว่า 39
อ้าว
เพิ่นว่า
เอา จังซี่แหม มันคือเข้ากันแท้ มันคือมาต้นเลขตัวเดียวกัน
39 935
935
935
เอาแต่
เฮ้ย
เอ้า
เห็นแล้ว นี่
เอ้า
35
เอ้า
เอาดอกไม้อันใส่จาน
เอ้า
เห็นเลข
โอ้ ที่ว่า
ในจาน 35 น่ะ
35 เนี่ย
ป้าถอยเห็นเลขอยู่จาน
นี่ นี่
35 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บ่าวศักดิ์ เอาตรงๆเด้อ เอาเรื่อง
โอ้ โอ้ย
นี่เด้ เอาวิน
ดีว่ะ
บ่ธรรมดาเด้
เดี๋ยวสิได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขอยู่จานนำเด้
สองเลขอะ
เห็นอยู่ที่เอาอยู่บ่าวศักดิ์ เห็นปะ
โอ้
เห็นอยู่ 35
35
935 ครับ
935 หรือ 635 นะครับ
บัดนี้ขึ้นมาก็มาเห็นเงินเหรียญ 5
เหรียญ 5
เหรียญ 5
พ่อครับ พอเหรียญ 5 ปะ
แม่นครับ ผม
พ่อเหรียญ 5 เบิ่ง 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 เบิ่งเลขเบิ่ง
เอามานี่ก็ได้
เบิ่งเลขเบิ่งเหรียญ 5
เอาไว้ใส่จานไว้เลย
แม่น เอามาใส่จาน
เอาใส่จานให้เพิ่น
มาเห็นอยู่จาน 35
นี่
ไปเบิ่งเหรียญ 5 เดี๋ยวก่อน
นั่น
ชัดเจนครับ
35 ชัดเจนดี
โอ้ย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ
กับเลขเซียมซี
เซียมซีคือ 935 นะครับ
ครับ
อันนี้ พ.ศ. 2553 บ่
ฮะ 2553
ว่า
2553
2553 ครับท่านผู้ชม เหรียญ 5
เลข
2553
เอาตรงทั้งเลขจาน
เอาไปไว้เลย เอาไว้ที่
โอ้ย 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 โอ้ย
บ่สักบ่ธรรมดา บอกเลย โอ้ ที่นี่ที่แห้ง
โอ้ย
ที่นี่แห้งเขาพอกัน
โอ้ โอ้ย
ไป เสียง เสียง
โอ้ย
นี่ เสียงไฟ
เอาเซียมซีมาใส่
เสียงไฟ เสียงไฟ
เสียงไฟ เสียงไฟ
เพราะว่า
ไฟไหม้เทียน
เปียก
ไฟไหม้เทียน
บ่เป็นเสียงไฟ
ไฟไหม้เทียน
บ่เป็นเสียงไฟ
เสียงหยัง
เดี๋ยวเอาถอย คือจังเสียงฝนมันสิมาแฮงไหม
โอ้ วือวือน่ะ
วือวือ
เสียงคล้ายๆคือฝนตกอ่ะ
เอา
เอา ฟ้าวเบิ่ง ฟ้าวเบิ่ง
เออ
ฟ้าวเบิ่ง
เอากระบอกเซียมซีมา
เอาเร็วๆ ไปไปพูดเอาเร็วๆ
โอ้ย
ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ล่ะ
แต่ว่าเหรียญ 5 อันผมก็เก็บได้อยู่นี่เลย
เออ แม่น
2553
น่ะ มันก็เขาก็เลย
โอเค เอาไว้นู่นเลย
แล้วก็เดี๋ยวมาส่องเลขที่จาน
ส่องเลข
เอาใส่นี่ไว้
เออ เอาใส่จานไว้ เดี๋ยวมาดูเลขที่จาน ขึ้นชัดเจนมากเลยครับ 35
โอ้ย
โอ้ เนาะ ชัดเจนเลยเนาะ มันเป็นคือขี้แมง ขี้
ขี้คล้ายๆ
เป็น 9 ก็ได้ เป็น 9 นะ เป็น 935
เออ เก้า เก้าก็ได้
ออกมาเบิ่งเลย
คือจัง
เอาเลขเซียมซีก็ได้เบิ่งแล้วเนาะ
เออ เบิ่งแล้ว เบิ่งแล้ว
เอาลง เอาลงไปต่อแล้ว
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
นี่ครับผมเลข 35 หรือว่า 39 ก็ได้นะครับผม
ผมขอไปดู
ที่เลขเหรียญเท่าไหร่นะเมื่อกี้
2553
2553 2553
ครับผม
นะครับผมท่านผู้ชม
เอาตามนั้น
ชัดเจนนะครับ
นี่บ่ 35
นะครับ
เอ้า มันก็ 35 6 35 9 ต้น นี่เดี๋ยว 6
ไอ้ 6
นี่เดี๋ยว 6 ตัวยังไง
เออ
นั่น เดี๋ยว พยายามสิบ่แนม พยายามสิบ่แนม
เสียงอีหยังที่หนาขวบลงมา
บ่สักเบิ่งเด้อ นี่ 6 6 ไง
ครับ
โอ้โห
635 แม่นบ่จะว่า แม่นบ่
นี่ 6
เออ 6 ไง
ครับท่านผู้ชม 6 ครับ 35
นั่นอีหลี
เห็นแล้วค่ะท่านผู้ชม
เออ นะครับ
เอาเลย
เสียง
ฝนตก
มาอีหลี
เสียงวือมาอีหลี เบิ่ง เบิ่งเลขธูป เบิ่งเลขธูป
เลขธูปครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ลม ตอนนี้ลม
เฮ้ย ฝนก็มาบัดนี้
476 ครับ เลขธูปครับท่านผู้ชม 476 476 นะครับ
476 เลข
476 เลขธูป แล้วก็เลขที่จานนี่ครับท่านผู้ชม 35 356 356 นะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับผม
แล้วก็เหรียญ 5 2553 นะครับ
476 นะครับผม เลขธูปนะครับผม ชัดเจนนะครับ
เป็นหยังแน่ล่ะ
ตามนั้นนะครับ
เป็น 35
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
476 นะครับ
แม่น
สาม
ลมวือมาเลยอาม เสียงวือวือมาหัน
เหรียญ 5 ที่บ่าวศักดิ์เก็บได้กะ
ครับ
2553
2553
พ.ศ.
ท่านผู้ชม
2553
ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเสียงอาจจะ
เอาสูงๆเลย
คือ มีกันสี่ช่อง เวลาตกใจมา เสียงอาจสิโหวกเวกโวยวายกันสนั่นลั่นป่าเลย ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมนะครับ
โอ้ย มีเก้า
เอา เอา เฮ้ย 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 เฮ้ย
ลมจะเอียง
มีหยังล่ะ บ่าวศักดิ์
เอาเบิ่งเลข
บ่าวศักดิ์
ที่นี่
โอ้ย เฮ้ย
โอเคครับ
เห็นบ่
เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ย
ไอ้มาวิน คือเป็นตาย้านแท้
พุ่น พุ่น เห็นบ่
ไอ้อามเป็นตาย้านครับ
อาม
นี่แหละ
อาม เบิ่งใบไม้หล่นลงมาพุ่น เห็นบ่
โอ้
476 หรือว่า
ลมวูบวูบมาได้บ่หันอาม
ผู้ชมเอ้ยนะครับ บรรยากาศที่วัดร้างครับผม
นะครับท่านผู้ชม
โชคดีเนาะค่ะเนาะ
อะไร เอายังอีก
อะไรอะ
เอายังอีก อาม
ผู้ชม
ท่านผู้ชม
จู่ๆได้ยินเหมือนเสียงรถมาวิน
รถเนี่ย รถทะเบียน 9728 ผม
เอาไปเอา
นี่ครับ ไม่รู้เสียงดังตั้งแต่ดัง
ลมมา
โอ้ย ผมเบาตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้
ลิ้นพันกันแล้ว
ลิ้นพันกันแล้ว มันตกใจแฮง
เตรียมพร้อมเอาเด้อนี่ พร้อมกลับเอาเด้อ
เราไม่ได้มา
แต่ว่าเป็นเสียงลมเสียงฝน
ค่ะ เสียงลม เสียงฝนมาอย่างแรงเลย
ฝนเนาะค่ะเนาะ
เออ อาม
แต่ว่าตอนนี้ครับ ไม่น่าอยู่แล้วนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ดูสิครับท่านผู้ชม
หนาอยู่แล้วครับ
เอ้า เอ้า หัวปูด้วยนั่น เอ้า
ไป
แต่ว่าเสียง
อ๋อ มีหยังอาม
หัวปู
หัวปู
โอ้ หัวปูหลุดลง เออ เก็บขึ้นไว้ เก็บใส่ไว้คือเก่าให้เพิ่น ไป หนูอามเอาจังได๋ เฮากลับต่อ ฝนตกเด้
ฝนตก ฝนใหญ่สิมา
ฝนใหญ่สิมาแล้วแม่ท่านผู้ชม นี่แหละ ที่เรียกว่าที่บ่ได้ถ่ายเลยท่านผู้ชม เพราะฝนมันมา
ไปนะครับท่านผู้ชม
เสียงอีหยังดังอื้อๆมา
เอาอีกแล้ว
อีกแล้ว
นั่น
นั่น
แต่รถมาวินดัง
เออ เดี๋ยวไปดู
ไปเบิ่ง
ไปเลย
เตรียมสาด เก็บสาดไป ไปเอาไฟนี่นะ
สาดมาพี่
เออ
เอาวินมาไป เอาวิน
ไปไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไป ไป เอา ไปเจ๊ต่อย
ขอโตก่อนเลย ไป เดี๋ยวตก
ฮะ
ระวัง
อยู่ข้างหลัง
ระวัง เฮ้ย
มาอยู่ข้างหลัง
ข่อยย้าน
อยู่ข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลงมา
เอาอีกแล้วไปต่อย
เฮ้ย
ลงมา ลงมา ลงมาแห้ง
เฮ้ย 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 อ้ำ อ้ำ อ้ำ
โอ้ย
โอ้ย
อะไร วิน เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่รถดัง
แต่รถ
แต่รถดัง จุดดัง
9728
นี่เนาะ
ว่าสิมาอีกว่าอ้ำ
รถดังเลย
เนาะค่ะ โอ้ย
9728
บ่แม่นสิมาอีกบ่นี่
เจวิ
ฮะ
รถดังแล้วมั้งคะนี่
เฮ้ยบ่
เฮ้ย ระวังเด้อ
9728 เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่
รถดัง
สองเทื่อ สองหรือสาม
เอ้ารถก็อยู่
เอา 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 เอา
ผู้ชม
โอ้ย โอ้ย ปังแท้เลยอาม ปังแท้ ปังแท้
ออกแท้ ออกแท้
ครับ ออกแท้แน่นอน
ออกต่อกันสองงวดเลยเด้ ป้าศักดิ์
ออกสองงวดแล้ว
สองงวดแล้วที่ออกต่อกัน
เอา รถก็อยู่
เอา เอา คือเลนนี่สั่น
อาม รถเพิ่นจะกลับ เฮ้ย
เฮ้ย หนีก่อนละมาที่นี่
ปังแท้
ท่านผู้ชม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ชมนะ
อาม อาม
ขนลุกเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บ่าวศักดิ์ เอาในเดียว
เฮ้ย สิกล้าขึ้นรถบ่ที่นี่ เฮ้ย
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว เอารถไปแล้ว
ออกไปแล้ว
บ่มีคนขับเลยครับท่านผู้ชม
เนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่มีคนขับเลย
เองครับ
เฮ้ย
ถอยเองครับ
อาม
เห็นกันเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอา ดึงไว้อาม ดึงไว้ ดึงไว้ อาม ป้าศักดิ์ ป้าศักดิ์ มาดึงรถ
เอาหยุดไป เออ
โอ้
เขาบ่ได้ตาฝาดด้วยเนาะ
ลูกหลานสิเมือเด้อปู่เด้อ
กราบลา กราบลา
กราบ กราบ กราบ
อาม อาม อาม
บิน
กราบลาเลยอาม
ขาบ่ออก
กราบลาเลย
บ่ออกเลย
ลมมาก นี่แหละ รถจังแล่นถอยหลังมัน
ก็มาว่าข่อยแหกปากโวยวาย มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปกราบลาองค์พระประธานก่อนนะครับ กลับบ้านแล้ว อามอยู่โดนบ่ได้แล้ว เดี๋ยว
บ่ต้อง อยู่โดนบ่ได้อีหลี
เขาสิบ่มีรถเมียไป
เอา
เอา เอา เอา นั่น นั่น ระวัง ระวัง
มันมีหนามอยู่บ่
ระวังนะ
เด้อ เว้ย ลูกหลานขอกลับก็ได้ปู่เด้อ
ลูกหลานกลับก็ได้ปู่เด้อ นะครับผม มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาเบิ่งแล้วนะครับผม เห็นแต่ช่องพี่หนุ่มอาร์ม พี่มาวิน สาธุเด้อ ป้าต้อยคนมีเส้นเพิ่นมาเฮ็ด ถ่ายทำคลิปอยู่นี่นะครับผม
องค์พระประธานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ทั้งพระภูมิเจ้าที่เทวรักษ์ เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา
สถานที่แห่งนี้
ณ สถานที่แห่งนี้วัดร้างกลางป่าใหญ่ มีลูก
ครับผม
ยายต้อย
เจอตั้งแต่เข้ามา
ไฟเจ้า ไฟเจ้ากระพริบ
โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จะขอกราบลาองค์พระประธานแล้ว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยดวงวิญญาณทุกดวง มื้อนี้ลูกหลานทั้งมาวิน Channel บ่าวศักดิ์ คักกะโลด ป้าต้อยคนมีเส้น แล้วหนุ่มอามคนเดิม ก็จะได้กราบลาไปแล้ว ก็ขอนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภมันๆ ปังๆ สามโตตรงๆ เด้อ งวดนี้วันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2566
ที่ผมได้มาสัมผัส
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคดีปังๆ ร่ำรวยสู่สู่คน เอายังอีกอาม
เจ้าแตะข่อยบ่
บ่ เอา เนี่ย
เจ้าอยู่หลังข่อย
บ่ ผมบ่ได้แตะ ผมถือนี่
เอาเว้น
ฮะ
ผมถือกล่องกับ
เฮ้ย
ข่อยปิดกล้องแล้ว ข่อยปิดกล้องแล้ว
ปิดกล้องแล้ว
เจ้าแตะหลังข่อยบ่ฮะนี่
บ่
ลูกสาวบางที บางที บางที
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
หนุ่มอามเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ผมบ่ได้แตะ
เจอเขาแล้วหนุ่มอาม เจอเต็มๆ แล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคดีปังๆ ร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับ
กลับ กลับไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ EP นี้ มาวิน Channel ขอกราบลาท่าน